เมื่อผมกำลังกดโซโล่ไป rank คอนสิบดาวในช่วงต้นซีซั่นที่เพิ่งรีมาเลย แต่ว่าคลิปนี้ผมตัดลงช้านิดนึงนะครับ เวลามันผ่านมานานแล้ว แล้วก็มี donate ปริศนามาบอกกับผมว่าในเกมน่าจะให้ผม kill ละ สองร้อย แต่ถ้าผมตุย หนึ่ง ตัวจะลบ ร้อย ออกและต้องชนะด้วยมาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้กี่ตัวและได้กี่บาทบอกเลยครับว่าเกมนี้ผมจับ Murad และเงียบทั้งเกมเอาจริงสุดชีวิตครับไปรอดูกันเลย
เกมต่อไปคิลละ สองร้อย ชนะเท่านั้นลบตัวละ หนึ่งร้อย
余裕だ。
kill ละสองร้อยเท่านั้น ถ้าผมตุยลบตัวละร้อย Murad ในมือผมมันสั่นเลยตอนนี้ต้องเอาเอาง่ายๆคือต้องชนะ ถ้าแพ้คือไม่ได้ด้วย โอ้โห ไม่รอช้าครับทุกคนมาถึงก็ต้องเข้าสู่ช่วงหน้า draft ก่อนเลยครับ ช่องเราจะโหดจะมันจะฮายังไงครับ ก็ต้องมาเข้าสู่ช่วงความรู้กันก่อนครับอ่ะตอนนี้มาดูตัวละครที่ถูกใช้ไปแล้วถูกแบนไปแล้วบ้างครับฝั่งตรงข้ามแบนเป็นแวนเซเเทียแล้วก็เอนโซแน่นอนครับเซเเทียตอนนี้คือโกงมากแวนก็แบนตลอดกาลอยู่แล้วครับรวมไปถึงเอนโซก็มีโผล่มาให้เห็นบ้างนะครับหรือไม่บางทีก็โดนแบนเนาะส่วนในด้านของฝั่งเรานะครับก็แบนเป็นฟลอเรนติโนแล้วก็เอรันดอร์ออกไปนะครับก็ทำให้ฝั่งเราสามารถหยิบพวกปลาหมึกหยิบพวกอิกกี้อะไรพวกนี้มาได้เพราะเกิดว่าปลาหมึกเนี่ยมันโดนฟลอเรนแปะอย่างเงี้ยอิกกี้โดนฟลอเรนเนี่ยคือมันหนียากมากๆนะครับเพราะว่าแทบจะไม่รอดเลยเพราะว่าอิกกี้ buff มาด้วยสำหรับส่วนของด้านเอรันดอร์ผมไม่ได้เป็นคนแบนนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับมาดูก่อนว่าเหตุผลที่ผมหยิบ
แต่
Murad มันเพราะอะไรและคนดูก็อาจจะงงใช่ไหมครับว่าเฮ้ยถ้าพี่เปิด Murad มาอย่างนี้เขายังมีเรื่องทีหลังเราได้นะเขายังกดฉีกดโอเมนมาแก้ได้แล้วเขาก็ยังมีอารัมที่จับ Murad ได้อีกนะใช่ไหมครับแต่ในมุมมองของเบสเป็นแบบนี้ครับหนึ่งเลยคือ Murad ไม่ได้แพ้อารัมนะครับอารัมแพ้ Murad ด้วยซ้ำในเรื่องของการโดนต่อระยะนะครับอย่างเช่นฮายาเตะเข้ามาต่ออารัมแลสเข้ามาต่ออารัมแบบตูเลนเข้ามาช็อตช็อตอารัมอย่างเงี้ยอารัมจะไม่ชอบตัวระยะเนาะถ้าเกิดว่าอารัมเลือดน้อยจับใครเขาก็จะตายเองและเหตุผลที่ผมต้องหยิบ
เพราะว่า และเหตุ
Murad มาแล้วยอมลุ้นว่าจะเจอฉีกับโอเมนไหมก็เพราะว่าถ้าเกิดผมเป็นคนหยิบฉีหรือว่าโอเมนมาเล่นเองอ่ะยังไงผมก็โดนอารัมล็อกครับฉีพุ่งเข้าไปก็โดนอารัมล็อกบวกกับว่าโดนโกวาน่าล็อกอีกสามคือฮายาเตะชนะพวกก้อนเนื้อทั้งหมดครับนั่นก็คือเหตุผลที่ผมไม่สามารถจะหยิบตัวที่ผมแก้ทาง Murad มาเล่นเองได้ครับเหตุผลที่ผมหยิบ
จึงเป็น
Murad มาเล่นในเกมนี้นั่นเองครับเดี๋ยวไปรอลุ้นในเกมนะครับเบสอาจจะเงียบทั้งเกมนิดนึงนะครับเพราะว่าเบสทำ challenge เอาจริงสุดๆในชีวิตเลยครับไปดูกันครับว่าจะได้กี่ kill ผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนโซโล่ขึ้นคอนขึ้นซูขึ้นร้อยดาวได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับและทุกคนสามารถทำได้เพื่อนๆตอนนี้ผู้ติดตามผมหนึ่งแสนแล้วขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับมุ่งหน้าสู่สองแสนผู้ติดตามไปด้วยกันฝากวัยรุ่นย่ำกระหม่อมกดติดตามเบสหนึ่งทีแล้วไปลุยคอนเทนต์กันเลยนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะเว้ยเพื่อนสู้ก่อนอย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ที่สายเปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมากการันตีจากผู้ใช้จริงถึง
การ
สามแสน คนรวมถึงตัวผมด้วยสะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้และขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการใส่ Code MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะทำให้เขา support เบสต่อนะครับเบสจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลยครับทุกคนเริ่มเกมมาก็ขี่สเก็ตบอร์ดเข้ากลางมาก่อนเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าผมอาจจะมาอยากจะหา
มาแล้ว
first blood นั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้เน้น kill ครับ kill ต้องเยอะและก็ต้องชนะด้วยนะครับจะบ้า kill เกินไปก็ไม่ได้นะครับจะแบบ safe เกินไปก็อาจจะไม่ดีนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ challenge และอาจจะแพ้ก็ได้นะครับตอนนี้เอาเป็นว่าเบสเลือกอะไรได้บ้างครับเนี่ยโอ้โหซีฟู้ดเลยนะครับแบบนี้เยน่าปากกระจายท่าสองมาครับก็เล่นเชิงกันไปครับพยายามหลบดึง
เบสทำได้เพื่อครอบครัวเพื่อหมาแมวเบสท่องไว้ เบสทำได้เบสทำได้
creep สองตัวนี้มาครับพยายามตี creep สองตัวนี้ให้ตุยภายในเวลา สี่สิบวินะครับพอ creep สองตัวนี้ตุยตอน สี่สิบวิครับมันจะเวลสองนะทุกคนอ่ะประมาณนี้อันนี้คือแบบประมาณนี้นะที่ผมจะแนะนำสำหรับการชนเลนกับเยน่า แน่นอนครับตอนนี้เราสองก่อนครับเราไม่จำเป็นต้องหนีอยู่แล้วครับคนรู้ดีใช่ไหมครับว่าสองก่อนมันอุ้ยลั่น
อ๋อบัฟมานี่ ถึกขึ้นเลย
flicker นะครับแบบนี้ไม่งั้นก็ต้องมีคนหล่นแหละครับอ่ะ
ถึกขึ้นถึกขึ้น skill เกาะ
ทีนี้ก็มาคุมปูคุมอะไรครับมาวาง
ทำให้ถึกขึ้นเลย
skill สองตีหนึ่งทีครับพุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งวาง skill สองตีหนึ่งครั้ง combo มาตรฐานมูหลาดนั่นเองครับจากนั้นก็กลับมาเก็บเลือดหลังป้อมเราบ้างครับพยายามที่จะสวนสู้แหละครับเพราะว่าการที่มูหลาดได้ first blood เนี่ยมันก็เป็นผลดีต่อเบสใช่ไหมเพราะว่าเบสจะได้ตัวละสองร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเบสก็จะเร่งเกมเลยตอนนี้คือแพ้ตาไหนก็ไม่สำคัญนะครับแต่ว่าตานี้ถ้าจะแพ้ก็ขอสู้สุดชีวิตก่อนเพราะว่ามันคิวละสองร้อยบาทอะทุกคนนะอ่ะมารอดูครับว่าจะยังไงตอนนี้เช็คมาไม่เจอเยน่าครับก็พยายามที่จะเล่น step แหละครับโอ้โหเขากลับไปรีแล้วขี่สเก็ตบอร์ดมานะครับบางทีผมก็ยังไม่ค่อยชินนะทุกคนชินกันบ้างไหมเล่นกันมาขนาดนี้แล้วว่าแบบเอ้ยทำไมมันต้องขี่สเก็ตบอร์ดแล้วแบบเอ้ยแบบผมก็ยังไม่ชินอ่ะคือบางทีเราไม่ได้ยินตอนเขาขี่มาและแบบเราไม่ได้เตรียมตัวแล้วแบบเขาขี่มาอย่างเงี้ยผมมาเสียเชิงกับไอ้สเก็ตบอร์ดเนี่ยหลายรอบมากแต่วันนี้ก็มาแย่งนกครับว่าแน่นอนครับได้นกมาครับตอนนี้การเงินเบคก็นำเยน่าอยู่หน่อยๆครับแน่นอนถ้าเกิดว่าได้ wave นี้ผมก็จะเป็นคนที่ขึ้นเวลสี่ก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็พยายามมาก็มาหาต่อครับเยน่าก็พยายามจะสวนสู้ครับต้น season แบบนี้ครับแล้วก็ครึ่งหลอดไปครับต่างคนต่างแยกย้ายครับเบคก็ไม่ชัวร์เพราะว่าไม่แน่ใจว่าป่าเขาจบบนหรือเปล่าเพราะว่ายีน่าดูมีอาการแบบอยากจะซัดกับเราอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรครับเล่น safe ไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ต้องชนะด้วยนะครับ challenge อย่าลืมว่าเบสต้องชนะด้วยนะครับโอ้โหซีฟู้ดเลยนะครับแบบนี้หลังจากนั้นก็มี ulti แล้วครับเบสก็พยายามดึงเงาไว้ที่หน้าป้อมตัวเองอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เบสใช้บ่อยๆครับจากนั้นดึง
ไปแล้วยังฉลาม
skill หนึ่งให้สุดระยะนะครับแล้วก็สับไปโดยที่เราจะไม่ใช้ skill สองนะเพราะว่าอาจจะมีคนกลับมาโต๊ะจีนเราที่เงาก็ได้เราจะได้มี skill ไว้หลบแล้วก็ flicker หลบอีกสองจังหวะเลยนะครับนั่นคือเทคนิคที่มูราดเมส้มเขาใช้กันนะครับคนอื่นใช้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเบสใช้และคนดูผมก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าคนดูจะได้เล่นมูราดโหดๆนะครับนอเอาละครับตอนนี้ก็โอ้โหตัวยีน่าลำมายังไม่โดนครับซีซีแบบนี้ไม่ดีครับยังโดนซีซีได้อยู่ครับโอ้โหแล้วพยายามจะวาง skill สองไว้ครับ แต่ก็ไม่อยากจะบุ่มบ่ามมากครับด้วยความที่เราไม่ได้พยายามไม่เสียไปก่อนเพราะว่าเรากินเชิงกินเหลี่ยมกินเชิงไปแบบนี้ก็ทำให้เราดูดีกว่าเยน่าอยู่แล้วครับจากนั้นเบคก็พยายามมา ตัดตัวเล็กตัวน้อยให้หมดนะครับที่อยู่บริเวณที่เป็น offlane จะแย่งชิงกันนะครับก็ไม่ยอมครับยิ่งรวยกว่าก็ยิ่งได้เปรียบครับทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปในเวลาเยอะๆก็เป็นความได้เปรียบที่มากมายนะครับและตอนนี้เป็น Vanguard แนะนำให้เคลียร์ในป้อมนะครับอย่าออกไปยืนเคลียร์ด้านนอกหนึ่งเลยคือเคลียร์ยากสองเลยคือโดนปิดได้ครับอ่ะจากนั้นก็เยน่าเหมือนจะเห็นเบสเจ็บมากแล้วก็จะเริ่มเข้ามากดดันเบสคืนบ้างครับเบสก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้เลือดหลังป้อมขึ้นไปดีและนี่คือหน้าที่ของ offlane ต้องจำนะครับว่าเพื่อนๆเก็บเลือดไปตอนไหนเก็บมันจะมาอีกทีตอนหนึ่งนาทีถัดไปนะเพื่อนๆห้ามแบบลืมนะอันนี้ขอเรื่องขอเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆที่เล่น offlane ต้องนับเวลาเกิดเลือดตัวเองให้ดีครับมันทำไมถึงต้องนับเพราะว่าเราจะได้บริหารได้ว่าเราควรจะกลับบ้านไหมเอ้ยเดี๋ยวเลือดจะขึ้นจะกลับไม่กลับแล้วแบบนี้เยน่าครับมาใส่ combo ไม่โดนแล้วโอ้แล้วสวนหายเลยครับแบบนี้กำลังอธิบายครับโอ้แล้วเป็นโอ้แบบเป็นเชิงเลยนะครับแบบนี้ครับโอ้โหโคตรโม้เลยครับ MYRMIE ไปต่อครับคลิปนี้ผมจะพากแบบ take เดียวดูสิครับว่ามันจะสนุกไหมครับกลิ่นอายเก่าๆที่ผมเคยทำคลิปในช่วงแรกๆของช่องมันจะยังได้อยู่ไหมครับหรือว่าเดี๋ยวนี้ต้องเป็นหลักการทั้งหมดครับก็ต้องมารอดูครับแบบนี้แล้วเกมนี้ครับสองร้อยแรกมาแล้วครับเบสก็ใฝ่ฝันไว้ว่าอยากจะได้สิบตัวครับ สองพัน กำลังดีครับปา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 สับแบบนี้มีฉลามจะเข้ามาเล่น step แล้วแบบนี้จุกกลับมาครับแบบนี้โอลัน flicker มาโอ้จำตัวเองไม่ได้ครับตัวเองทำอะไรแบบนี้โอ้โห ยสี่ร้อยเลยแหละครับแล้วฉลามโดนป้อมตีครับโอ้แล้วใน stream ผมแบบ โอ้แล้วตอนนี้ผมนิ่งจัดครับโอ้ยเพิ่งเห็นนะครับว่าตัวเองตั้งใจเล่นก็ได้อยู่นะครับเนี่ยโอ้เราเล่นครับเราเล่นครับคนดูอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมนะครับผมพูดเล่นนะครับตอนนี้ผมก็แก่แล้วครับเล่นไม่ค่อยไหวแล้วครับมาทำคลิปให้คนดูแล้วครับเดี๋ยวนี้อ่ะนอโอเคแล้วต่อไปก็เป็นมุรามประสาทนะครับแผนนี้เพราะว่ามุรามประสาทเป็น item ที่ถูก buff มาด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากขึ้นครับ stack นี่เอาง่ายๆเลยได้เลือดได้อะไรเงี้ยเหมือนเหมือน Spear of Longinus เลยครับแต่ว่าสามารถเจาะเกราะตัวแทงได้ดีกว่านะครับแต่ว่าจะด้อยกว่าทางด้านของ spear ก็คือมันเสียลด cooldown ไปห้าซึ่งมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับสำหรับบางตัวยิ่งมูราดมันก็จำเป็นแหละ cooldown แต่ว่ามันก็มีเทคนิคอีกมากมายที่ทำให้เราสามารถทำให้ลด cooldown เรามันพอที่จะเสก stack ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วครับจังหวะนี้ครับเยน่าครับไปพลาดตรงกลางครับก็ไม่พลาดครับที่ MYRMIE จะเข้ามาหลุดเดี่ยวเข้ามาตีป้อมแบบนี้ครับแล้วก็เป็นสอง kill ของเบสอยู่ครับตอนนี้รูปเกมก็ถามว่าได้เปรียบขนาดนั้นไหมก็ยังไม่ได้มากมายครับเพราะว่าเลนล่างเราก็ยังทรงๆกันอยู่แต่ว่าเลนบนเบสได้เพราะว่าเยน่าเขาไปติดตรงกลางแล้วเขาพลาดเนาะแต่ว่าเราอ่ะแย่กว่าตรงที่เราเสียป้อมกลางเบสเคยบอกคนดูตลอดจำได้ไหมครับว่าอาลัมจับแล้วหรือยังโอ้โหแล้วเป็นโชคดีของ MYRMIE ครับยังไม่โดนจับแต่ว่าพยายามจะฝืนตีธรรมดาเอา damage สุดท้ายปิดมาได้ครับเพราะว่าเบสอยากได้ kill ครับถ้าเป็นแบบกด rank ธรรมดาก็อาจจะกลับเงาแล้วครับรอบนี้ไม่อยากทำร้ายเพื่อนแต่ว่ามันต้องทำครับ kill ละสองร้อยครับโซโล่มันก็แบบนี้ครับโอ้โหรู้เขาไม่รู้เราครับแบบนี้แล้วเป็นเราอ่ะที่เสียป้อมกลางไปก่อนแบบนี้ไม่ดีครับพยายามจะเข้ามาหาฮายาเตะโฮแต่ว่าถอยไปแล้วครับแบบนี้ไม่ได้ครับต้องการที่จะหา kill ให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้มีเลือดหลังป้อมครับเยน่าเหมือนจะแค้นเรามากแต่มีไบเข้ามา stun ได้ทันแบบนี้พยายามจะ Dimension Slash โหนแล้วไม่ได้ครับเสีย flicker ไปเลยครับแบบนี้ kill ที่สี่ยังไม่มาครับตอนนี้ก็ทดไว้หกร้อยก่อนในใจแหละครับตอนนี้เลนบนเราได้แต่ว่าเราเสียป้อมกลางครับเอาตรงๆคือเขาดูดีกว่านะครับแต่เราได้เปรียบเรื่อง score kill มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับตัวเดียวเอาเป็นว่าตอนนี้สูสีกันมากๆเลยครับจังหวะนี้กลับมารีเลือดและขี่สเก็ตบอร์ดไปที่มังกรใหญ่เพราะว่าดูเหมือนจะมีประเด็นครับยังไม่มีอะไรก็เลยแวะมาเคลียร์กลางก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบวกแพ้เนี่ยอาจจะ creep ไหลเข้าไปกลางแล้วเขาอาจจะมาตีป้อมอะไรเราได้ยาวนั่นเองครับจริงๆมันก็เป็นหน้าที่ของ offlane ที่ต้องเคลียร์เลนหรือว่าทุกๆเลนนะครับเคลียร์เลนก่อนเติมอยู่แล้วเนาะจังหวะนี้ไฮยาเตะส่ง creep บนมาแล้วเขา warp ลงไปเล่นกับเพื่อนทางด้านล่างครับ MYRMIE ขึ้นมาเคลียร์เลนบนก่อนครับไม่ว่าจะไปไหนก็หน้าที่ offlane ต้องไม่ทิ้งเลนตัวเองครับสถานการณ์ตอนนี้ข้างล่างก็ไม่ดีครับเราเสียสองครับ score kill ยังนำอยู่สิบต่อเก้าเหมือนเดิมครับแล้วเบฟยังจะ warp ลงมาด้านล่างครับจำนวนคนน้อยกว่าแต่ว่ายังใช้ความสดเข้ามาได้เก็บพยาไปก่อนแต่เพื่อนสายแบบนี้เรา flicker ออกหลังมาเพื่อจะดึงเวลาให้ cooldown มันกลับมาแต่ว่าฮายาเตะเหมือนจะรู้ว่ามูราดก็มีแค่นี้ครับแล้วเข้ามาลำใส่ไปเอาอีกกี buff มาแบบนี้ครับ damage รุนแรงขึ้นครับเข้ามาช่วยเบสแต่ว่าไม่คุ้มหรอกครับก็ยังเป็นฝั่งตรงข้ามที่ทำได้ดีกว่าเรานิดๆหน่อยๆเหมือนเดิมหรอครับตอนนี้เบสก็ทดไว้ในใจก่อนครับสี่ร้อยไม่ใช่สิสอง สี่ หก แปด แปดร้อยตายหนึ่งตัวก็คือลบหนึ่งร้อยนะครับก็เหลือตอนนี้เบสทดไว้ในใจก่อนเจ็ดร้อยบาทแล้วตอนนี้เราปลาหมึกก็มาพัดใส่ฮายาแล้วจะเข้ามากระซวบแบบนี้แล้วได้ฮายาเฉยแล้วเหมือนจะออกลูกประมาทครับแล้วมีใบเข้ามา skill ไม่โดนแบบนี้อันทารัมก็เลยไม่ติดสัญลักษณ์แล้วก็ไม่ติด stun ด้วยครับแล้วใบพยายามจะมาฝืนเปิดมังกรครับแล้วจังหวะนี้ได้ไม่ได้ครับมังกรตอนนี้ก็ยังจะยื้อหยันกันอยู่นานครับขณะที่
ลบหนึ่งร้อยเหรอ
Dark Slayer แปดกำลังจะเกิดโอ้โหแล้วใบเข้ามาแบบนี้โอ้โหโดนจับแบบนี้ไม่รอดครับใจร้อนไปหน่อยนะครับเพื่อนครับตอนนี้ก็ mage อยู่กลางอะไรยังไม่ใช่ mage อยู่กลางคือ roam อยู่กลางด้วยครับแล้วก็หลายๆคนยังไม่ได้มารวมถึงตัวเบสด้วยนะครับ ไบกระโดดเข้าไปเปิดมังกรแบบนี้ไม่ดีครับทุกคนก่อนที่จะเปิด object เราควรจะเช็คให้ดีก่อนนะครับอันนี้ผมก็บอกให้เป็นความรู้ของเพื่อนๆแล้วกันนะครับเราควรที่จะมีการโซนก่อนหรือว่าอะไรก่อนที่จะเปิด object เสมอแต่มันก็มีบางครั้งครับที่เกิดว่าเราเป็นวัยรุ่นใจร้อนที่อยากจะลองวัดอยากอยากจะฮึกเหิมครับเปิดวัดเจก object วัดกันนะครับวัดเจกซะแล้วผมโอเคก็มันก็เปิดได้ครับถ้าเกิดคนดูแบบใจถึงอยากจะลองซดดูนะครับไม่มีปัญหาอ่ะตอนนี้ก็เลนบนผมก็ creep เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วผมก็มองว่าไม่น่าจะไปกันแล้วครับเพราะว่าป้อมล่างป้อมกลางเรามันแตกหมดแล้วเราจะไม่ไปกันไอเลนไกลที่มันแบบไม่ได้มีค่าขนาดนั้นแล้วนะครับเราจะไปฝืนกันมันก็ไม่ประโยชน์นะครับไอป้อมที่เราควรฝืนกันคือป้อมกลางแล้วจังหวะนี้อารามไปทิ้งตัวเข้ามาครับแบบนี้แล้วก็ ยังไม่ดีครับไมมี่พยายามจะยืนเนียนอยู่ในพุ่มนะครับพยายามจะหาคิวที่ห้าให้เจอนะครับอยากจะบวกเพิ่มอีกสองร้อยนะครับตอนนี้ได้มาเจ็ดร้อยทดไว้ในใจครับเพราะว่าตุยไปหนึ่งแล้วตอนนี้ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นครับแล้วอารัมพยายามจ้องหาเอลสุครับอย่างที่เบสแจ้งไปครับว่าอารัมไม่ชอบตัวโป๊ครับและเอลสุเป็นระยะที่จัดการอารัมได้ง่ายอยู่แล้วครับและอารัมเจ็บหนักมากต้องถอยเยน่าทำ creep ล่างเข้ามาครับแบบนี้แล้วเข้ามากดหล่นเลยนะโอ้โห ลูกเก่งเข้าเลยนะครับไมมี่พิชนามาด้านหลังครับไมมี่หิวคิวจัดแล้วเข้าไปแบบนี้ไม่ได้ครับได้ไปอีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้นแล้วยังเจ็บหนักอยู่แบบนี้เยน่ามาทางด้านขวาแล้วเข้ามาดับเบิลสแลชครับตอนนี้พุ่งวางสกิลสองพุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งพุ่งหนึ่งทีแต่ว่ายังติดแข็งอยู่นี่แล้วตีหนึ่งครั้งไปเลยโอ้โหมาแล้วครับหกคิวตุยหนึ่งครับสองสี่หกแปดสิบสิบสองพันสองลบหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ครับหลักพันแล้วนะครับสุดๆเลยนะครับไมมี่ปกติจะ ไม่ได้บ้าขนาดนี้นะครับแต่ว่าเกมนี้มันมีแรงจูงใจแหละครับแล้วตอนนี้เลนบนครับพยาเตะครับเข้ามาลำสวนแบบนี้เก็บอิกกี้ไปได้ครับแล้วเอลสุก็เหมือนจะหายไปด้วยครับโอ้โหแบบนี้ไม่ดีครับใจเริ่มเสียครับแบบนี้ใจเริ่มเสียเราก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าแพ้ไม่ได้นะครับถ้าแพ้ทุกอย่างเท่ากับศูนย์เลยนะครับอันนี้ผมก็เริ่มเริ่มแบบตั้งสตินะครับตอนนี้ผมจำได้เลยครับว่าผมจะเริ่มตั้งสติแล้วแล้วผมก็พอใจกับหกคิวที่ผมทำได้แล้วนะครับตอนนี้แต่ว่ารูปเกมนะครับมันจะยังเป็นของเราอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเราไปพลาดกันแบบนี้แล้วเขาได้คลองแปดไปแล้วปล่อย dark มาที่เลนล่างแบบนี้ด้วยครับเราเป็นฝ่ายตามแล้วครับตอนนี้ขอโทษครับเสียงจะดมตกครับแบบนี้แล้วก็ยังไงกันต่อ เสกแสกเข้ามาแบบนี้ปลาหมึกยืนค้ำให้ทางด้านหน้าแต่ว่า creep โกหน้ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องเคลียร์ครับแต่มูหลาดเบสพอมีของอยู่ครับตอนนี้ก็พอจะปาด creep แวนการ์ดช่วยเพื่อนได้บ้างครับปลาหมึกพยายามจะเข้ามากระโดดเอาเกาะให้ครับแต่ว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามไม่โผล่เลยครับแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องควรจะสนใจตอนนี้ครับสิ่งที่เราควรจะสนใจคือการที่เราต้องเคลียร์ dark ตัวข้างล่างให้ได้ก่อนที่ฝั่งเขาจะมาบรรจบแล้วเข้ามา flick จับเรานะครับแล้วเจอเยน่าอยากได้ kill ครับแต่ว่าไมอามี่ไม่เอาแล้วครับตอนนี้พอใจครับต้องอย่าลืมว่าเราต้องชนะด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยถอยกลับมาก่อนได้มุรามาสะนะครับตอนนี้เบสก็รอเพียงแค่ดาบแดงครับถ้าได้ดาบแดงเมื่อไหร่ตัวบางๆก็คิดว่าถ้า combo ไม่พลาดคิดว่าชุดเดียวน่าจะหล่นแหละครับเอาแล้วตอนนี้เอลสูนั่งซูมา แล้วยังไงครับฝั่งตรงข้ามพยายามจะกดดันด้วย creep ปลอมและ creep จริงครับระวาง skill สองมาเคลียร์ creep ไปได้ครับอีกี้พยายาม burst ไปเราเป็น compo ครับเอลสูอิกกี้มูราที่เขาจะเรียกว่า compo ครับถ้าเกิดว่าเป็นภาษาที่พูดง่ายๆนะครับก็คือ compo ก็จะมีจุดเด่นเรื่องของการต่อเลือดคู่ต่อสู้นะครับการกินโซนเนี่ยว่าถึงว่าการซูโซนพุ่มในระยะสิบห้าอะไรเงี้ยครับ comp ที่หยิบมาที่เบสพูดอยู่เนี่ยก็จะมีประโยชน์ครับแต่ก็ compo ก็จะแพ้พวกการโดนโถมหนักๆครับเพราะว่าเขาจะไม่ได้แบบ ทนได้เหมือนแบบ comp comp บูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น comp poke แต่ว่า comp เนี้ยดีมากครับในช่วง draft สิบห้าถ้าเกิดว่า comp เราไปถึงเนี่ยใครที่อยู่ในพุ่มเนี่ยโอ้โหเจ็บๆบางทีต้องกลับเลยนะอ่ะต้องมาดูกันต่อครับตอนนี้ score kill สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ดครับป้อมเราหายหมดแล้วครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเกมตามขนาดไหนครับแต่ว่า มามูลาดตัวนี้ครับตังยังไม่ได้ตามนะครับมา poke อารัมก่อนตามที่เบสบอกไปในหน้า draft ครับอารัมไม่ชอบการถูก poke ครับเพราะว่ายิ่งเขาเหลือเลือดน้อยมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งเข้ามาจับใครแลกชีวิตไปได้ยากมากขึ้นเท่านั้นครับอารัมต้องมีเลือดที่เต็มในการเข้ามาจับศัตรูครับถึงจะไม่ตุยเองครับอ่ะดูกันต่อครับตอนนี้เหมือนจะมี fight อยู่ที่ทางด้านขวาครับแต่ว่าเบสติด wave กลางเห็นไหมครับ solo rank ไม่มีใครเคลียร์เลยแล้วหน้าที่เบสไหมครับที่เบสต้องมาเคลียร์ไม่ใช่ครับแต่ว่าเบสก็อยากได้ kill ด้วยครับแพ้เป็นแพ้หรือว่ามาเอาละครับแล้วเข้ามาปาดแบบนี้โอ้โหแล้วเป็นดวงของเบสครับสะบัดผู้กันทีเดียวได้มาหนึ่ง kill ครับโอ้โห เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ครับพันสี่ลบหนึ่งร้อยเหลือพันสามนะครับแบบนี้ครับโอ้บ้าเลือดเลยนะครับตอนนี้อีกแค่สาม kill เบสก็ถือว่าไม่โลภหรอกครับแบบนี้ได้แค่ไหนแค่นั้นครับตอนนี้ต้องเน้นที่ผลชนะแพ้แล้วครับไม่งั้นมันจะไม่ได้เลยนะครับอันนี้ขี่สเก็ตบอร์ดมาทางด้านบนครับแล้วเหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนหายหมดแล้วนะครับโอ้โหอีกแล้วนะครับโซโล่มันก็แบบนี้นะครับจะให้เป็นแบบไหนก็คงไม่ได้นะครับก็ได้ดาบแดงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ครับผมแล้วยีน่าเหมือนจะแค้นเรามากๆครับพยายามจะเข้ามาปิดครับแต่ผมก็พยายามเอะใจไว้ครับว่าเขาอาจจะมีฉลามรอซ้อนหรือไม่ฉลามก็คงจะเปิดคลองอยู่นะครับเอาละครับละปาครับลำแบบนี้แล้วให้เอาแล้วเหมือนจะลำไม่ดีกันแล้วเหมือนจะประมาท damage มูลาแล้วกดดาบวิ่งทันต้องลั่น flicker เลยครับไอมี่ flick ตามมาแบบนี้แล้วเก็บ stack จาก creep หนึ่งทีเพื่อที่จะลากเข้ามาแล้วโอ้ย โอ้แบบนี้ก็ โอ้ยหงายท้องเลยนะครับไม่ไหวนะครับเพราะฉลามมาทันเวลาถ้าฉลามไม่มาเมื่อกี้ ยังไงก็อีกสองร้อยนะครับโอ้แล้วการมาของฉลามเพนี้ทำให้ผมเสียไปถึงหนึ่งร้อยแล้วไม่ได้สองร้อยนั้นด้วยครับโอ้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ลบสองร้อยเหลือพันสองครับโอ้โหสองร้อยผมว่าตอนนี้สถานการณ์ในเกมเราตาม สองพัน นะครับแต่ว่าเงินผมนำฝั่งตรงข้าม หนึ่งพัน นะครับคืออันนี้ไม่ได้จะแอคนะครับแต่หมายถึงว่าเกมเราตามแต่ตังเบสนำก็คือ timing เบสค่อนข้างดีนะครับในตาเนี้ยทุกคนเพราะว่าเบสอยากได้ challenge มากแล้วก็อยากชนะมากครับดูดิเบสไม่พูดสักคำเลยคนดูคิดดูถ้าเกิดว่าคนดูดูคลิปเบสอยู่คลิปเนี้ยแล้วคือในบรรยากาศใน stream มันจะตึงเครียดแค่ไหนเพื่อนๆดูดิขนาดเบสพากใส่อะไรแบบเนี้ยโอ้โหแล้วตอนนั้นคือผมเครียดจริงเพื่อนๆคิดดูดิถ้าเกิดเบสแพ้อะครับที่เบสทำมาทั้งหมดมันก็จะไม่มีความหมายเลยอะครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้ครับเข้ามาสู่ timing สิบสาม นาทีแล้วแล้วเขาปล่อย dark มาตรงกลางด้วยนะครับเราจะรับไหวไหมไม่รู้แต่ว่าดึง stack มาจากหน้าบ้านพยายามเข้ามาปาดยีน่าเพื่อจะ test damage ก่อนแล้วก็เหลืองจะไม่เข้าเท่าไหร่ครับอารามมันจะมาหาจับแต่ว่ายังไม่มีใครเสียท่าครับแล้วแบบนี้ครับมีแวนการ์ดตาตรงกลางครับอารัมดาทางด้านล่างแล้วแต่ว่า dark เขาปล่อยมาที่เลนกลางครับสิ่งที่เราต้องดูก็คือเลนไหนเข้าก่อนเลนไหนเข้าทีหลังครับแบบนี้เหมือนตรงกลางไม่ค่อยเท่าไหร่ปลาหมึกพยายามจะมาพยายามตอดอารัมครับมีเข้ามาสับแบบนี้ให้โดนไฮยาเตะแต่ก็ต้องรีบออกครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีตัวขัดบุหลาที่ชัดเจนขนาดนั้นครับจะมีก็มีครับมีฉลามอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ulti คือเขมือบเข้ามาได้อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องเป็นใจฐานะที่ฉลามว่ายน้ำอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็เคลียร์ dark ไปได้ครับไม่ได้เคลียร์ยากเย็นเท่าไหร่ครับตัวระยะเราเยอะครับตัว poke comp poke มักจะเคลียร์ดีเสมอครับอ่ะต้องมารอดูครับว่าเบสจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมครับณตอนนี้ครับ โอ้โหอย่าลืมนะครับว่าแพ้ไม่ได้ครับตอนนี้สิบสามนาทีครึ่งครับต้องวัดกันที่ Dark สิบห้าแล้วล่ะครับเพราะว่า Dark ตัวนี้เขาก็ขึ้นเราไม่ได้เหมือนกันครับข้อดีของ comp poke มันก็เป็นแบบนี้ครับแล้วสับเข้ามาในพุ่มก็ไม่เจอเบสเล่นละเอียดมากครับทุกคนพุ่มไหนเบสไม่พลาดเลยครับเบสเช็คทุกพุ่มนะแล้วตอนนี้อารัมมาทางด้านเลนล่างแล้วเหมือนจะถลำเข้ามาเบสยอจับก่อนแล้วจับแล้วแบบนี้เข้ามาใส่ซ้ายพยายามจะวาง skill สองรีด damage มาแล้วโดนเอลสูกดหายไปเลยครับแบบนี้อารัมแล้วยังไงต่อครับปลาหมึกของเรโปรโซสิตขึ้นมาแล้วมั่วซั่วแบบนี้เข้ามาวาง skill สองแล้วสับโอ้โหแล้วโกหน้าหล่นเลยครับแบบนี้โอ้โหแปดถึงแปด แปด สอง สิบหกครับลบสองร้อยก็เหลือพันสี่นะครับแบบนี้โอ้โหเล่นไปคิดเลขไปครับสุดจริงๆครับแล้วตอนนี้เหมือนเขาเสียคนในจังหวะที่ Dark สิบห้าครับแล้วเกิดนะครับโอ้โห หล่นเลยนะครับเก้า kill แล้วเจอฉลามอีกครับ MYRMie อย่างเม้มครับตอนนี้แล้วเขามาใส่แบบนี้โอ้แต่ว่า kill นี้ไม่ใช่ของผมครับแล้วตอนนี้เขาเสียกันไปถึงห้าคนครับพยายามจะดัน creep เข้ากลางแบบนี้ไม่กลับแล้วครับเล่นบงเลนบนครับ MYRMie หน้าที่ offlane คืออะไรไม่รู้ครับอยากจะบู๊ก่อนครับแบบนี้แล้วเขามาเซตแข็งเซตเคียวครับเตรียมตังค์ให้ได้ประมาณ พันเจ็ดร้อย ครับแล้วเอาแล้วครับแบบนี้ครับแต่ถ้าอยากจะสับดาบวิก็เตรียมมาสัก สองพันห้าร้อย ก็น่าจะดีครับแล้วเอายังไงครับพยายามจะมาตี creep ตัวเล็กเพื่อจะหาเลือดอีกสักข้อหนึ่งครับรู้สึกว่าเลือดเหลือครึ่งหลอดยังไม่พร้อม fight เท่าไหร่ครับแล้วเอายังไงครับแบบนี้อารัมเข้ามาโอ้แล้วจับปลาหมึกทีเดียวหายเลยครับแล้วไปเข้ามาใส่อารัมแล้ว creep อะไรจะไหลเข้ามาแบบนี้ครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ได้ไหมครับพันหกพันอะไรของเบสไม่รู้เดี๋ยวค่อยคำนวณครับแล้วเข้ามาใส่แบบนี้เดี๋ยวจะเข้ามาช่วยไบร์ทแล้วไบร์ทกด ulti ครับล้างฐานะตัวเองไม่ใช่ล้างฐานะนะครับเป็นอมตะครับแต่ว่าเข้าไปจะเสียเองเพราะเขากดแข็งมาแล้วไบร์ทเข้ามาสับแบบนี้ไม่ได้ครับแล้วเป็นเพื่อนเราที่เก็บแทนครับโอ้เอลสู่สาม kill ครับแล้วแบ่งมาให้ผมบ้างก็คงจะดีแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดครับตอนนี้ได้มาพันแปดลบสองร้อยลบเหลือพันหกครับถ้าเบสอยากจะได้ สองพัน เบสต้องหาอีกสอง kill แล้วเบสก็ต้องห้ามตุยเอาแล้วแบบนี้ครับเอลสูเหมือนไปหลุดเดี่ยวอยู่ที่ minimap หรือเปล่าครับโอ้โหยังออกทันครับโอ้โหใจเสียเลยผมครับโซโล่มันก็แบบนี้และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่บีบหัวใจเบสที่สุดครับนั่นก็คือการมาบวก Dark สิบห้านะครับโอ้โหมันอันตรายจริงๆแหละครับแบบนี้ไม่เขาก็เราหรอกครับต้องมีคนหล่นเดี๋ยวก็รอดูครับว่าแต่ผมก็แอบมั่นใจเพราะว่าเอ้ยเรามี comp poke เว้ย Dark สิบห้ายังไงเราก็ต้องดูดีกว่าถ้าไม่ได้โดนเขาแบบเข้ามาโถมจังๆเอลสูหายไปก่อนแล้วแบบนี้เบสมาโผล่เคียร่าแล้วให้เอลสูคุมพุ่มแทนแล้วฉลามก็มาตามนัดครับจะมาปิดเบสครับแต่ว่ามีเอลสูดักเชียร์ต้องรีบออกมาก่อนหมายมีเข้ามาใส่ซ้ายโหดแล้วยังไม่ได้ครับแบบนี้ก็ยังไม่วู่วามนะครับเพราะว่าเบสก็เพิ่งจะมีตังค์แค่พันสองเท่านั้นแหละครับมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะสับแข็งสับเคียวนะครับอ่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราออกดาบวีคมาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สามารถขายก่อเกิดได้นั่นเองนะครับจะต้องเป็นการขายดาบวีคแล้วโดนดักที่เกาแบบนี้ครับเอาเยน่ามามีดาบวีคต่อมีดาบวีคครับคุณก็มีผมก็มีครับแล้วเยน่าลามมาแบบนี้ไม่กลัวครับพี่ครับคาซีซีเยน่าลามไม่ติดสถานะเท่าไหร่ครับแล้วเข้ามาใส่เยน่าหายเลยครับเอาแล้วครับตอนนี้สิบหนึ่งสิบสิบสอง ยี่สิบนะครับ สองพันลบสองร้อยเหลือพันแปดครับตอนนี้ไมมี่ต้องการอีกหนึ่งคิวครับเพราะจะได้ สองพันเลยครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับตอนนี้แล้วฮายาเตะตามที่เบสเรียนแจ้งไปครับว่าไม่ชอบตัวโป๊กแล้วฝั่งเราตัวโป๊กเต็มเลยครับฮายาเตะก็เลยแบบว่าไคฟรีไปไม่ได้ครับตอนนี้อารัมตัวยืนก็ยืนให้ไม่ไหวนะครับทำให้อารัมต้องหล่นลงไปเองเพราะว่าทน damage ตัวโป๊กไม่ได้ต้องตัดสินใจที่จะจับปลาหมึกแลกชีวิตตัวเองลงไปครับบอกแล้วครับว่าอารัมไม่ชอบตัวโป๊กครับแล้ว teamfight เมื่อกี้ก็เหมือนจะมั่วซั่วไปหมดเลยครับผมอยากจะให้ความรู้เรื่องที่ว่าคนดูชอบแบบผมไม่อยากให้คนดูกลัวอารัมมากเพราะว่าอารัมอ่ะกลัวตัวโป๊กแต่ว่าตอนนี้ผมกลัวแพ้ครับโอ้โห หายเลยแหละครับทีมผมครับโซโล่มันก็แบบนี้แล้วครับมาใส่ฉลามเราอยากจะลองวัดดูหน่อยแล้วก็ตีไปแบบนี้เหมือนจะติด Curse of Death หรือเปล่าครับเอาแล้วหล่นเลยครับโอ้โห ติด Curse of Death หายเลยครับฉลามครับอู้ลายจริงๆครับสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองลบสองร้อยตอนนี้ สองพัน แล้วครับโอ้โหแบบนี้ก็ หาแก้แหละครับแล้วยังไม่ได้ครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะตี dark แต่ยังทำไม่ได้ครับเพราะว่าฝั่งเองก็เสียฉลามไปเหมือนกันครับส่วนเบสก็รอเพื่อนที่กำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วก็มาวัดกับยีน่าแบบนี้ครับจะลองซดดูครับแต่ว่าเลือดเราเหลือแค่นี้ก็อย่าดีกว่าครับอย่าประมาทครับสิบเอ็ด kill หายไปในพริบตาได้เลยครับถ้าเราแพ้นะครับโอเคตอนนี้ก็มาครับพยายามที่จะขึ้นมาทำเลนบนแล้วก็ตี creep เล็ก creep น้อยเพื่อที่จะหาของสับจริงๆก็เพียงพอแล้วนะครับ สองพันหกร้อย แต่ว่าเราก็ต้องทำเลนด้วยแล้วก็อยากจะตี creep ให้เลือดกลับมาเต็มด้วยเบสไม่อยากจะ warp กลับบ้านเนาะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามบอกว่ามูลาดเบาได้เบาครับโอ้โหเล่นจนฝั่งตรงข้ามต้องทักเลยนะครับแต่ก็ต้องเม้มต่อไปครับเพราะว่าเรามาเพื่อ challenge แหละครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเอาจังหวะนี้ยังไงครับ เอายังไงครับตอนนี้ตรงกลางอาจจะมีประเด็นฮายาเตะก็ไม่ได้มาเบสก็ไม่ได้มาครับแบบนี้แต่ว่าเบสขอ warp แล้วขี่สเก็ตบอร์ดไปแทนครับ patch นี้มันสามารถขี่สเก็ตบอร์ดไปได้ครึ่ง map นู่นนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถกลับบ้านมารีเลือดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยครับนี่ก็เป็นข้อดีของสเก็ตบอร์ดครับที่ทุกคนต้องหัดใช้ให้ชินแล้วเข้ามาใส่แบบนี้ครับแล้วเสียงเกมมันจะหายไปหรือเปล่าแล้วเข้ามาสับใส่เยน่าแล้วแบบนี้ยังไงครับเราเอายังไงครับแบบนี้แล้วเข้ามาใส่ครับแล้วเยน่าหล่นเลยครับโอ้โห ไม่สนแล้วครับ MYRMIE เจอตรงไหนหนึ่งหนึ่งได้ขอวัดเชิงเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะหนึ่งหนึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่สุดครับถ้าเกิดว่าเราเก็บได้แล้วตอนนี้ สิบสองหรือ สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ลบสองร้อย สองพันสองร้อย แล้วล่ะครับตอนนี้ครับแต่ว่าปัญหาคือจะชนะไหมล่ะครับแค่นั้นเองที่ผมกำลังกังวลแหละแล้วจังหวะนี้ผมก็ต้องมาเชื่อมกลางครับเพราะว่าฝั่งเขาหายไปสองครับไม่มาไม่ได้แล้วครับแล้วเขามาใส่แบบนี้โกวาน่าก็ค่อนข้างเจ็บครับแต่ก็ไม่อยากจะถลำเข้าไปครับเพราะว่าเลือดเบสก็เหลือน้อยแล้วก็อีกใจนึงก็คืออยากได้คองด้วยครับตอนนี้ครับต้องมาเคลียร์ล่างก่อนครับโอ้ต้องมารอลุ้นครับว่าเกมนี้จะจบยังไงครับมันยังทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าเราหล่นเขาก็หล่นเหมือนกันครับมันไม่ใช่แบบว่าเราเก็บได้แล้วเขาแบบเออเหลือแบบคนสองคนแหละครับจริงผมก็ไม่อยากจะได้แล้วคองผมอยากจบแล้วครับตอนเนี้ยเอาละครับเราตอนนี้เพื่อนเราเหมือนจะมาโซนคองหูแล้วอารามขี่สเก็ตบอร์ดมาเลยครับนั่นแหละครับดีแล้วที่เราไม่เปิด dark ครับไม่งั้นเราเสียแน่จังหวะนี้ผมก็ต้องขี่สเก็ตบอร์ดไปเคลียร์บนก่อนครับแต่ก็เห็นไบค์ไปเคลียร์ให้แล้วก็เลยไม่ต้องครับเพราะว่าตอนนี้ตังไปสี่พันแล้วครับฟาร์มกะใช้เกมหน้าครับทุกคนแล้วก็อารามก็เหมือนจะเจ็บๆนิดนึงครับพุ่งมาตีหนึ่งทีเช็คพุ่มครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีตัวที่แบบกินพุ่มได้โหดขนาดนั้นครับเราก็สามารถจะเอาหน้าเข้ามาเช็คโอ้โหเราหายเลยครับ
แน่ครับ
โอ้ mage เรายืนไม่ดีนะครับทุกคนแล้วฉลามโฉบหายเลยครับไอมี่จะหาแก้ยังไงครับมาปาดใส่ฉลามแบบนี้ครับแล้ว flicker มาต่อระยะเพราะว่ากลัวโดนฉลามแบบเข้ามาแบบตะครุบแล้วครับแบบนี้ทำให้ผมต้องลั่น flicker ออกไปแล้วครับและอารัมปล่อยสิงโตมาคลิปโกน่าได้ตามหลังก็แบบนี้แล้วไมมี่ไม่มีอะไรจะเสียครับอยากจะลองวัดเชิงแล้วเป็นลูกเก่งเลยครับกลับเงามาเล่นท่าครับแบบนี้แล้วพยายามพุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งโอ้แต่ว่าโดนนำจับมาก่อนพยายามสับแบบนี้กดแข็งมาแบบนี้พยายามยื้อให้เพื่อนทุกอย่างเข้ามาแข็งสับเกียวแล้วหมดแล้วแบบนี้ครับโอ้แล้วเหมือนจะสับสวยด้วยครับเพนี้ทำให้เขาเสีย skill กับเบสไปกันหมดเลยครับพยาเตะก็หล่นอารัมก็หล่นครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับสับของช็อตนี้ครับแล้วเยน่ามาเนียนบ้านแบบนี้เหมือนไม่มีอะไรจะเสียหรือเปล่าแต่เบสก็ไม่แลกครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนหักเดี๋ยวโดนหักหนึ่งร้อยครับตอนนี้ปล่อยเพื่อนเขาไล่กันไปครับฝั่งเขาเสียสามฝั่งเราเสียหนึ่งครับ เอาละครับจังหวะนี้จะกอบโกยอะไรกลับคืนมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่า patch นี้ก็อย่างที่เบสบอกนะครับเรารีก่อนก็ได้ครับมีสเก็ตบอร์ดขี่ไปก็ยังทันครับแล้วตอนนี้เข้ามาเปิด dark กันแล้วครับฝั่งตรงข้ามเสียสี่ฉลามกำลังจะเกิดนะครับแล้วเอายังไงครับแบบนี้ครับโกวาน่าจะมาแย่งไหมครับหรือว่าปล่อยให้เราเลยครับเบสก็จำไม่ได้นะครับวันนั้นมันผ่านประมาณ สองสาม วันแล้วครับตอนนี้ครับตั้งแต่ไปงานเกมกลับมาก็ ลืมเนื้อหานะครับแต่ก็ต้องพากย์สดๆกันแบบนี้นะครับอ่ะแล้วตอนนี้ก็มา skill สองตีหนึ่งทีกับเงามาตอนนี้เบสมีของครบแล้วครับพยายามที่จะ หาของขึ้นบ้านครับให้เราแบบเหนียวที่สุดที่เราพอจะเหนียวได้นะครับตอนนี้ set item ก็จะประมาณนี้เลยนะครับใช้เป็นมุรามาสะแทนนะครับไม่ได้ใช้โบเคนนะครับอ่ะตอนนี้ก็ลำเลียง creep ขึ้นมาครับตอนนี้ไบก็อยู่ที่ blue buff ครับส่วนเบสก็ทำเลนรอแล้วครับตอนนี้ครับหมายมั่นปั้นมือที่จะปิดเกมให้ได้ครับแล้วเพื่อนเราขึ้นไปกันหมดแล้วแล้วจังหวะนี้อิกกี้ยังมาไม่ทันแล้วครับซึ่งอันตรายเหมือนกันเบสพยายามจะเข้ามา poke อารัมครับเนี่ยแหละครับข้อดีของการที่มีตัว poke ครับมูลาดไม่ได้แพ้อารัมอย่างนั้นครับแล้วพยายามจะเข้ามา poke ครับแล้วโอ้โหแล้วจับหายไปก่อนแบบนี้อารัมก็หายเหมือนกันครับตอนนี้ไบหล่นแต่ว่าไบมีเกิดแต่อารัมไม่เกิดแล้วอายาเตะเข้ามาลำสวยมากกด skill สองยื้อออกมาก่อนแบบนี้เข้ามาสับใส่ฉลามแบบนี้ครับแล้วไม่ได้ยังไม่ยอมลั่นดาบวีก็ไม่มียังเหนียวอยู่เข้ามาหนึ่งแบบนี้เก็บฉลามไปได้โอ้โหสิบสาม kill ครับสิบสามหนึ่งสิบสามสิบสามสองเท่าไหร่ไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยคำนวณครับแต่แบบนี้ยังไงต่อแล้วเข้ามา ใส่ยีน่าแบบนี้โอ้แล้วมันจะสับไม่เข้าครับแบบนี้แล้วเข้ามาตีมาโอ้โหสิบสี่ kill เลยครับโอ้โห สุดๆเลยนะครับแบบนี้แล้วเข้ามาปาดแบบนี้โอ้โหยังไม่ได้เลยครับโอ้สุดๆครับแล้วเหมือนจะปิดเกมนี้ไปเลยครับโอ้โห สุดๆจริงๆครับ สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ครับสิบสี่ สองก็ต้องยี่สิบแปดนะครับแล้วลบสองร้อยครับโอ้โห เหลือ สองพันหกร้อย ครับตอนนี้ครับเป็นยังไงก็ต้องมารอดูกันครับ <laughs> challenge มาเบสเมม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่เบสเมมเบสเมมสองดาวครับผมตอนนี้ สิบหกจุดศูนย์ ครับปฏิเสธไม่ได้
สองพันสี่ร้อย
ใช่ครับทุกคนสุดท้ายแล้วเขาไม่จ่ายครับเขาจ่ายแค่ยี่สิบสี่บาท เฮ้ย
ผมเอาให้เอง
และน้องคนนี้ไม่ได้เป็นคน challenge นะครับแต่ว่าเขามาช่วยให้กำลังใจผมขอบคุณครับน้องโอ้แต่ว่าน้องเขาไม่ได้เป็นคน challenge นะน้องเขามาส่งหมีให้เบสยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัวแล้วด้วยโอ้โหขอบคุณมากครับน้องเอาดีน้องรับผิดชอบแทนอ่ะนะสุดไปว่ะคือปฏิเสธไม่ได้ว่าเกมเมื่อกี้เป็นเกมที่ผมตั้งใจเล่นที่สุดในชีวิตซีซั่นนี้เลยก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็อยากจะมาทำคลิปขอบคุณน้องกิตติภพแล้วก็ทุกคนที่ support เบสด้วยนะครับรวมไปถึงทุกๆคนที่มาดู stream ด้วยทุกคนคือการ support ที่ดีนะครับแล้วก็ขอร้องนะครับคราวหลังอย่าแกล้งผมเลยนะครับผมตั้งใจเล่นมากๆเลยยังไงเบสฝากเพื่อนๆกดติดตามหน่อยนะครับถ้าเกิดใครกดเข้ามาเจอคลิปของผมแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยแหละครับจะตั้งใจสุดชีวิตด้วยความตั้งมั่นของผมจะพาทุกคนไปคอนไปสู่ไปร้อยดาวให้ได้ด้วยตัวคนเดียวเหมือนเดิมรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับจะมีสาระหรือไม่มีสาระหรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วถ้าเกิดว่าขอได้อีกหนึ่งอย่างเหมือนเดิมนะครับฝากเติม RoV ที่พ่อมด Clever Pay ใส่ Code MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับ ก็คือเขาจะได้จ้างผมต่อนะครับแล้วเพราะว่าโค้ดตรงนี้ที่คนดูใส่ไปอ่ะมันก็จะเป็นส่วนลดให้กับทุกคนเวลาเพื่อนๆเติม ROV และโค้ดตรงนี้ก็จะไปเด้งที่ทางพ่อมด Clever Pay นะครับเขาก็จะดูเอ้ย เอฟ ซี ย่ำกระหม่อมใส่โค้ดมาเยอะนะเนี่ยก็จ้างเบสต่อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมก็จะได้มีทุนมีกำลังไปจ้างคนตัดต่อ แล้วก็จะได้คอนเทนต์แล้วก็จะได้หลากหลายลงไวมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นด้วยนะครับ